สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาใส่ลอบซิ่ง หมายฝั่งตรงข้ามกับนาผมนี่ครับพี่น้อง ครับผมอยู่ฝั่งพุ้นครับผม แต่ผมมาฝั่งตรงข้ามครับพี่น้อง นี่ครับ มันมีน้ำยังเอาเจาะแอะแจะ ก็เลยเอาลอบซิ่งมาใส่ครับพี่น้อง คากบมันมาถอน นี่ครับผม แปดเก้าหลัง สิได้ใส่เบิดบ่ แล้วก็เหยื่อผมเป็นเหยื่อปลาสับ แล้วก็มีปลาเข็งนำสี่ห้าโต เข็ง <laughs> ลงตงลงลีจั่งซี้แหละครับพี่น้อง ก็เก็บมาใส่ หลักๆก็เป็นปลาสับครับพี่น้อง ปลาก็ปลาตายครับพี่น้อง ปลามีกลิ่นเนี่ย เอา จั่งดึงดูดจั่งหอมครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับพี่น้อง หมายมันอยู่ ผมเห็นอยู่หม่องนั้น เป็นตามีกบมาถอนอยู่เป็นบวก ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับผมเป็นหมายฮิมหนองครับ ฮิมหนอง เป็นตามีกบบ่ล่ะพี่น้อง เป็นตามีอยู่เด้ เป็นตามีกบมาถอนมาหยังอยู่ นี่ครับ น้ำยังเอาเจาะแจะ เดี๋ยวเราสิไปใส่ฝั่งทางพุ้น ใส่พุ้นครับ น้ำยังบ่ไหล ครับผม ใส่ครับ ยังแค่นี้แหละครับ น้ำเอาเจาะแจะ ครับ ข้างลุ่มเป็นหนองครับพี่น้อง ข้างลุ่มเป็นหนอง เดี๋ยวครับ ใส่หม่องนี้แหละครับพี่น้อง ใส่หม่องทางพุ้น เบิ่งก่อนครับพี่น้อง <coughs> หม่องนี้แปนดี ใส่หม่องนี้แหละ กบมันมักมาเป็นแปนครับ เอาครับ เคลียร์พื้นที่ก่อน นี่ครับผม เคลียร์ง่ายๆเลยครับพื้นที่ นี่ครับ เคลียร์แบบนี้ ใส่กวาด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 เอาเลยครับ ครับ เดี๋ยวใส่เหยื่อครับพี่น้อง ใส่เหยื่อ ครับ ปลากัน ใส่ปลาเข็งหน่อยนำนะ ให้มันดิ้นดิ้น แถมปลาค่อหน่อยนำตัวหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง มันมีปลาสีดิ้นดิ้นเนี่ย ก็ปักลงไปครับพี่น้อง กันบ่ให้มันเคลื่อนครับพี่น้อง บ่ให้มันเคลื่อน ปกหญ้า หญ้านี่ปก บ่ให้กบมันตื่นครับ ยามมันเข้าไป ยามมันถืกมันจั่งบ่เต้น มันก็สิไปส้นอยู่หม่องมีหญ้าครับพี่น้อง เนี่ยครับ ยามมันถืกมันก็ไปส้นอยู่หม่องมีหญ้า พอให้มันได้หลบได้จักหน่อย นี่ครับผม วิธีการใส่ของผม หากินแบบบ้านๆ เรียบร้อยแล้วครับ หลังแรก ผมสิใส่ให้เบิ่งหลังเดียวครับ แล้วก็เดี๋ยวผมสิใส่ไปเรื่อยๆ มื้อเช้าเฮาจั่งมาถ่าลุ้นนำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง อากาศลมหนาวๆ พี่น้องนี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ เบิ่งลอบซิ่งกันครับพี่น้อง สิเป็นจั่งใดครับ ใส่ไว้หมู่บ้านนี่ เดี๋ยวเบิ่งกันครับ ตอนเช้า สิหมานบ่ เบิ่งกันเลยครับ นี่ครับผม บรรยากาศนาข้าวครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาใส่ไว้นี่นำพี่น้อง หม่องนี่ ใส่ไว้เลาะนี่สองหลังครับพี่น้อง เบิ่งกัน คือบ่ กบหมดละพี่น้องเลาะนี่ โอ้โห แล้วมันก็ยังนิ่งแต่ละครับ โอ้ย พี่น้อง เข้ามาตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่ นั่นเข้าตัวหนึ่งครับพี่น้อง เข้าตัวหนึ่งครับผม ผมเก็บก่อนครับ จุดแจพุ่นอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บหลังนี้ก่อน <coughs> ครับ ไปเบิ่งหลังที่สองครับ มาเขียดน้อยคือหลายใช่ไหม เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่พี่น้อง ใส่ไปนี่หลังหนึ่ง สองหลังครับน้องนี่ มันเป็นน้ำขอนมาอยู่เลาะนี่ครับพี่น้อง กบคือสิบ่มีหลายหรอกครับพี่น้อง เลาะนี่ เนี่ย หลังนี้ก็เข้าตัวหนึ่งครับพี่น้อง อ๋อ ก็ยังดีครับพี่น้อง เอา หลังละตัว กบตัวงามอยู่ครับช่วงนี้ บุญนะ กบตัวไข่อยู่เด้ครับพี่น้องช่วงนี้ ปุอิปิอยู่ เอา เก็บก่อนครับผม นี่ครับ เปลี่ยนให้หน้า ครับผม บวกนี่ใส่ไปสองหลัง ได้สองโต <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งจุดต่อไปครับ ครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ ดีแฮงครับพี่น้อง ครับ หนอง บรรยากาศหนองครับ ตะเว็นกำลังขึ้นครับ แดงๆ ปู๊นไกลๆ อ่ะ หมู่บ้านเฮาใส่ไว้นี่หลังหนึ่งครับพี่น้อง <coughs> เบิ่งกัน ถืกบ่ หลังที่เฮาใส่นำกันนะพี่น้อง <coughs> แถวนี้คนใส่ดีอยู่เด้อครับพี่น้อง กบสิเริ่มเบิดก็บ่จัก <laughs> ส่วนใหญ่ <coughs> บ้านอื่นนะครับ มาใส่ ทางอื่นเขาเจ้ามาใส่ ส่วนใหญ่ใส่ไปขายกันครับพี่น้อง <coughs> มาเป็นกระสอบสองกระสอบนะครับ มันก็เลยฝั่งนี่เพิ่นมาใส่ดี ก็เลยบ่ค่อยหลายปานใดกบ <coughs> หลังนี้เข้าบ่พี่น้อง <coughs> โอ้ย ได้การอยู่พี่น้อง หลังนี้ก็ได้ นี่ครับ หลังที่เฮาใส่นำกันเมื่อวาน หลังนี้เข้าสองครับพี่น้อง นี่กบรุ่นนี่ กำลัง เพิ่นนี่กำลังแซ่บ ดีเลยครับพี่น้อง กำลังสิบ่น้อยบ่ใหญ่ครับพี่น้อง <coughs> เอาครับ เก็บครับผม ครับพี่น้อง หมายนี่เฮาเคยมาใส่เบ็ดอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวปีนี้สิมาลองเบิ่งใหม่ครับพี่น้อง ช่วงบางหันปลามันสิทันได้ใหญ่ปานใด เพราะว่าน้ำมันขึ้นมาบ่ถึงปานใดครับพี่น้อง เดี๋ยวจักมื้อสิเอาเบ็ดมาปักลุ้นนำกันพี่น้อง เลาะนำหมู่นี่ล่ะ เลาะนำหนองนี่ล่ะพี่น้อง <coughs> นะครับพี่น้อง เบิ่ง ยังอีกบ่กี่หลังแล้วครับ ลอบซิ่ง สองสาม สามหลังมั้งครับ ประมาณ ครับ ใส่ไปนี่หลังหนึ่งพี่น้อง แถวนี้คนใส่ดีนะครับพี่น้อง มันใกล้เป็นแบบทาง ไอ้ เขาเอิ้นทางคนเที่ยว ส่วนใหญ่เขาเจ้าสิใส่ ขี่รถใส่กัน เฮาใส่แบบนี้หลังหนึ่งพี่น้อง <coughs> แต่ว่าก็มันสิได้พออยู่พอกินอยู่ดอกพี่น้อง หลังนี้เป็นจังใดแล้ว เข้าบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง เข้ามาตัวหนึ่ง หลังนี้ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องนะ กบฮิมทางนะครับ ตัวหนึ่งครับ หลังนี้ <coughs> เก็บครับ ครับ ลุ้นหลังต่อมาครับ จักหลังล่ะพี่น้อง เฮาใส่ เฮาไอ้ยามมาละสี่เนาะ สี่หลังครับพี่น้อง ครับ หมาย ส่วนใหญ่ก็เป็นป่ายูคาเพิ่น ต้นใหญ่ๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่มันหลังนี่ครับพี่น้อง เป็นจังได๋ ไปเบิ่งกันครับ พี่น้อง เข้ามาอยู่เด้อครับพี่น้อง สองโต สองโตครับพี่น้อง นี่ครับ สองครับหลังนี่ อ้าว หลังนี้มาสองครับ เก็บก่อนครับผม ครับ หลังต่อมา เป็นจังใดครับพี่น้อง หลังต่อมา อู้ ลอบคือดำๆพี่น้อง คือดำๆ คือยังเต็มลอบอยู่ มันกบใหญ่บ่พี่น้อง คือยังเต็มลอบอยู่ โอ้ยพี่น้อง บาดที่นี่ ลอบสั้นๆมันยังเข้ามาได้อยู่พี่น้อง มันมากินกบผม โอ้ย พี่น้อง ผมสิให้เบิ่ง โตกินกบพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งพี่น้อง พุ้นน่ะ มันเข้ามากินกบผม มือ บักอย่างใหญ่เลยพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ทั้งกบทั้งงูหลังนี่เต็มเลย เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งมัน โอ้ย ตบกิน นี่กบยังมีอยู่เด้ครับพี่น้อง กบยังสองโตอยู่เด้นี่ มันกัดกินเบิดเลยนะ เบิ่ง โอ้ย พี่น้อง เบิ่งคักๆกัน ตบใหญ่เลยนะ อู้ กบผม ตัวหนึ่งหงายท้องจืบเวิบอยู่ เอ้า พี่น้อง ผมเอามันออกก่อน งูกินปลานี่ครับพี่น้อง โอ้ หลังวังหันพี่น้อง งูตัวบักใหญ่นึงครับ งูกินปลา งูดังเหีย โต กบแบบ กบเข้าไปเต็ม ยังอยู่สองตัวครับพี่น้อง หลังนี้เป็นยังไง สองตัวครับพี่น้อง หลังนี้ก็ได้ กบแถวนี้โตบ่ทันใหญ่ปานใดเลยพี่น้อง นี่ โตกบ มีหลายรุ่นตัวนี้ เลาะนี่ นี่ครับผม <laughs> ไปครับพี่น้อง เบิดละครับ เข้าคู่หลังนี่ครับ หลังหนึ่ง หลังหนึ่งโหด เต็มอัดยัดเลย มีหดงู ครับพี่น้อง มื้อนี้ผลงานได้ใส่ มื้อวานเอามาเก้า ได้ใส่เจ็ดหลังครับพี่น้อง ลอบเฮาแล้วก็เข้าคู่หลังครับพี่น้อง นี่ 10 โต 11 โตอยู่ครับพี่น้อง หลังหนึ่งเข้าทั้งงูครับพี่น้อง ได้กบมาตัวหนึ่ง เหลืออยู่ตัวหนึ่งงูมันกัดกินครับพี่น้อง ตัวหนึ่งงูกัด ตัวหนึ่งอยู่ในท้อง คือท้องไอ้ไข่ ผมเอาปล่อยไว้แล้วครับ เอาออกทั้งงูทั้งกบ ได้มาตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งบ่มีฮอยกัด เต็มลอบอันยัดว่ามันกบเข้าไป <laughs> ว่ามันกบใหญ่เข้าไปครับเลี้ยวไปดำๆโอ้ยตัวใหญ่เลยงูคดอุ้มลุ่มเข้าไป กินกบครับพี่น้องกบถือเข้าไปกินกบ กามือนี้หาอยู่หากินแบบบ้านๆกะพาพี่น้องมาใส่ ลอบซิ่งครับผมลอบซิ่งกบ ก็ใส่น้ำ นะครับ บริเวณ น้ำ หน้าเขานี่แหละครับพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปครับผม ก็นี่ครับเหมือนผลงานเฮา ได้การดูครับพี่น้องนี่กบกำลังแสบกำลังงามเลย นี่เขาเอ่นว่า หลายรุ่นอยู่ครับพี่น้องก็ท่านได้ใหญ่ท่านกัน <coughs> ปานใด ก็คลิปต่อไปสิไม่ยังกะทารุ่นทาเบิงครับผมวันนี้หากินแบบบ้านๆลาไปก่อนครับสวัสดีครับ